อันนี้ยังไม่รวมจีนสีเทานะครับจีนสีเทาเราทราบกันดีครับปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทำร้านเหล้าผับบาร์เถื่อนลักลอบใช้แรงงานผิดกฎหมายเปิดบ่อนการพนันออฟไลน์ออนไลน์ก็เป็นข่าวมีให้เห็นทุกวันมีผู้เสียหายทุกวันนะครับประเด็นของผมอยู่ตรงนี้ครับ ที่ผ่านมาเราไม่มีฟรีวีซ่าหรือวีซ่าฟรีนะครับแต่ทุนต่างชาติทุนจีนก็ใส่ช่องว่างทางกฎหมายใช้วีซ่าผิดประเภทใช้นอมินีคนไทยเข้ามาทำมาหากินในบ้านเรา และเมื่อเป็นแบบนี้ครับท่านคิดถูกแล้วจริงๆใช่ไหมครับว่านโยบายวีซ่าฟรีหรือฟรีวีซ่าของท่านจะไม่ซ้ำเติมปัญหาเดิมเพิ่มเติมปัญหาใหม่ เพราะมิเช่นนั้นนะครับนโยบายที่ท่านตั้งใจอยากจะเพิ่มเงินเข้ากระเป๋าคนไทย แต่ท่านไม่รู้ว่าท่านจะจัดการกับทุนต่างชาติอย่างไร มันจะกลายเป็นนโยบายที่ท่านเติมเงินเพื่อใครก็ไม่รู้นะครับ และมาถึง นโยบายที่ผมต้องการถามท่านนายกมากที่สุดเลยครับคือเรื่องสนามบินแห่งใหม่ที่ท่านพูดว่าท่านจะสร้างครับ สำหรับคนเชียงใหม่อย่างผมเรื่องสนามบินเชียงใหม่แห่งที่2ก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่นะครับ เพราะโครงการนี้มีมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่แล้วโครงการนี้สนามบินแห่งที่2จะสร้างอยู่บริเวณระหว่างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่และอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูน เหตุผลที่สร้างนะตอนนั้นก็เป็นเพราะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มสูงขึ้นปีละ 10% จนทำให้สนามบินเชียงใหม่แห่งเดิมไม่สามารถรองรับผู้โดยสารได้เพียงพอ แต่ก็เป็นเพราะโควิดครับโครงการนี้จึงถูกพับไป จนกระทั่งได้เห็นข่าวท่านนายกนะครับพูดว่าท่านจะสร้างสนามบินเชียงใหม่แห่งที่2ก็พ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่ลำพูนตัวผมเองด้วยก็ตื่นเต้นกับสิ่งที่ท่านพูดนะครับ แต่มีข้อมูลบางประการครับที่ต้องถามเช็คกับท่านนายกว่าท่านทราบหรือไม่ครับว่าในวันที่ 24 สิงหาคมวันเดียวกันกับที่มีข่าวว่าท่านพูดว่าท่านจะสร้างสนามบิน แห่งใหม่ ในวันนั้นเองครับสนามบินท่าอากาศยานเชียงใหม่ ทางท่าอากาศยานเองก็ประกาศนะครับว่าทางสนามบินมีแผนที่จะขยายสนามบินเดิมให้รองรับนักท่องเที่ยวได้มากขึ้น จาก 8 ล้านคนเป็น 16 ล้านคนในปี 2572 และจาก 16 ล้านคนเป็น 20 ล้านคนในปี 2576 นอกจากสนามบินเชียงใหม่แห่งที่2ตามข่าวเลยท่านก็พูดว่าท่านจะสร้างสนามบินภูเก็ตแห่งใหม่เช่นกัน ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าท่านทราบหรือไม่ว่าสนามบินภูเก็ตเองก็มีแผนที่จะขยายสนามบินเดิมให้รองรับผู้โดยสารได้มากขึ้นจาก 12 ล้านคนเป็น 18 ล้านคนในปี 2570 ผมไม่รู้สึกแปลกใจนะครับกับโครงการเมกะโปรเจกต์ที่เป็นตามสไตล์ของรัฐบาลที่คิดใหญ่นะครับ แต่สิ่งที่ผมกังวลครับคือท่านเน้นลงทุนใหญ่เพื่อดึงเม็ดเงินใหญ่นะครับแต่ในถ้อยแถลงนโยบายของท่านก็ไม่มีข้อใดที่จะระบุอย่างชัดเจนนะครับว่าท่านจะเปลี่ยนเม็ดเงินนั้นมาเป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานดีๆให้กับประชาชนได้อย่างไร มันจะมีประโยชน์อะไรครับถ้าเรามีเที่ยวบินจำนวนมากบินเข้าสู่เชียงใหม่ แต่เชียงใหม่ไม่สามารถสร้างระบบขนส่งสาธารณะดีๆให้คนเชียงใหม่ได้ มันจะมีประโยชน์อะไรครับถ้าเรามีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางเข้าสู่เชียงใหม่ แต่ความสามารถในการจัดการเมืองของเชียงใหม่ยังไม่พร้อมงบประมาณของเชียงใหม่อาจจะไม่พอกับปัญหาเช่นปัญหาขยะปัญหารถติดที่จะเพิ่มมากขึ้นในวันหน้า มันจะมีประโยชน์อะไรครับกับการท่องเที่ยวที่เข้ามา และทำให้ราคาที่ดินสูงขึ้น ค่าเช่าสูงขึ้นข้าวของแพงขึ้น แต่ประชาชนคนไทยทุกวันนี้แค่ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนหนี้ก็แทบจะไม่ไหวแล้วนะครับ แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรครับกับรายได้จากการท่องเที่ยวที่จะเข้ามา แต่ค่าแรงและเงินเดือนของคนเชียงใหม่ทุกวันนี้ยังต่ำเตี้ยเท่าเดิม แน่นอนนะครับข่าวการลงทุนขนาดใหญ่ อย่างการสร้างสนามบินใหม่มันทำให้ประชาชนรู้สึกว้าวครับ แต่ความตื่นเต้นนั้นมันหายไปนะครับ เพราะเมื่อเช้าได้อ่านถ้อยแถลงของท่าน ซึ่งในถ้อยแถลงนโยบายของท่านระบุเพียงแค่ว่า รัฐบาลจะปรับปรุงสนามบินและจัดการเที่ยวบินของสนามบินทั่วประเทศให้มีประสิทธิภาพ ย้ำนะครับมีแค่คำว่าปรับปรุงแต่ไม่มีคำว่าสร้าง ดังนั้นนะครับตรงนี้เองครับ ก็ขอความชัดเจนจากท่านนายกนะครับหากท่านจะได้ลุกชี้แจงในโอกาสต่อไปนะครับว่าสรุปแล้วท่านจะปรับปรุง หรือท่านจะสร้าง หรือท่านจะทั้งสร้างและทั้งปรับปรุง ขอให้ท่านตอบให้ชัดนะครับเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ผมที่รอคำตอบนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่เชียงใหม่ลำพูนภูเก็ตพังงา รอคอยคำตอบนี้อยู่ รวมถึงพี่น้องจากชายแดนใต้ครับเขาฝากความเป็นห่วงมาว่า กลัวว่าสนามบินใหม่จะกลายเป็นแบบสนามบินเบตงนะครับที่ทุกวันนี้ฉายาของสนามบินเบตงคือสถานที่ถ่ายรูปเซลฟี่ ผมมีอีกเรื่องนึงครับเรื่องเล็กๆที่อยากจะสื่อสารไปผ่านท่านประธานรัฐสภาสู่ท่านนายกโดยตรงเลยนะครับเป็นเรื่องนึงที่ผมรู้สึกเสียดายครับ ที่อำเภอสันกำแพงนะครับมีศูนย์จำหน่ายสินค้า OTOP ซึ่งท่านนายกเศรษฐาได้เคยไปเยี่ยมชมในช่วงตอนช่วงเลือกตั้งหาเสียงที่ผ่านมานะครับแต่ปรากฏว่าในถ้อยแถลงนโยบายฉบับนี้ไม่ปรากฏคำว่า OTOP แม้แต่ครั้งเดียว ก็เลยต้องขออนุญาต ทวงถามท่านนายกนะครับว่ารัฐบาลท่านมีนโยบายอย่างไรกับผลิตภัณฑ์ OTOP สุดท้ายนี้นะครับ การอภิปรายครั้งนี้ของผมผมพยายามชี้ให้ท่านเห็นว่านโยบายการท่องเที่ยวที่ท่านเตรียมไว้เป็นนโยบายที่เน้นเอาใจคนนอกเน้นพาคนนอกเข้าบ้าน แต่ไม่เน้นแก้ปัญหาให้คนใน นโยบายของท่านเป็นนโยบายที่มุ่งดึงเงินจากการท่องเที่ยวเข้าประเทศ แต่ท่านยังไม่รู้ว่าท่านจะกระจายรายได้เหล่านั้นให้เกิดอย่างทั่วถึงกับประชาชนอย่างไร แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนเงินนั้นเป็นคุณภาพชีวิตดีๆของประชาชนอย่างไร นโยบายที่ท่านเตรียมไว้ท่านตั้งใจจะเติมเงินเข้ากระเป๋าคนไทยครับ แต่ทุกวันนี้ก็ยังมีทุนต่างชาติที่คอยดูดเงินออกจากกระเป๋าคนไทย แถมยังไม่พอครับ ดึงเงินเข้ามาได้ ท่านก็ยังไม่ชัดเจนครับ ว่าท่านจะเปลี่ยนเงินนั้นมาดูแลคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวอย่างไร นโยบายของท่านครับ เป็นนโยบายที่เน้นการลงทุนขนาดใหญ่ ตามสไตล์ของรัฐบาลที่คิดใหญ่ทำเป็น แต่สำหรับผมนะครับ นโยบายการท่องเที่ยวของท่าน มันก็แค่การคิดใหญ่เพื่อคนนอก แต่คิดไม่ออกเพื่อคนไทย ขอบคุณครับ